คุณหลวงอย่าคุณหลวงคุณหลวงใหญ่จะกราบคุณหลวง คุณหลวงคุณหลวง ไม่อย่าทำอะไรฉันเลยฉันกลัวแล้วอย่าทำอะไรฉันเลย
คุณหนู
อย่าทำอะไรฉันเลย
คุณหนูขอรับ คุณหนูเป็นไรขอรับ
หนูไม่รู้ หนูกลัวอะไรไม่รู้บอกไม่ถูก
คุณหนูไม่ต้องกลัวนะขอรับ ที่นี่เป็นบ้านของคุณหนูขอรับ
บ้าน บ้าน ทำไมหนูถึงรู้สึกกลัวบ้านหลังนี้จัง คุณแม่คะ
หนูยิ้ม
หนูยิ้มคิดถึงคุณแม่มากเลยค่ะคิดถึงที่สุดในโลกเลยค่ะ
แม่ก็คิดถึงลูกที่สุดในโลกเลยจ้ะ
ขอหนูยิ้มชื่นใจคุณแม่หน่อยนะคะ
หนูยิ้มของพ่อ พ่ออยู่นี่ทั้งคน ไม่คิดจะมาทักทายพ่อหน่อยเหรอลูก
ไปสิจ้าหนูยิ้ม ไปกราบคุณพ่อ
พ่อดีใจมากเลยนะ ที่ลูกกลับมา
หนูยิ้ม ไปกราบคุณพ่อสิลูก
เข้ามาใกล้ๆพ่อสิลูก มานี่ลูกมา พ่อคิดถึงหนูจะแย่อยู่แล้ว
ปล่อยหนูค่ะปล่อยหนู
หนูยิ้ม หนูเป็นอะไรไปลูก
อย่ามายุ่งกับหนูค่ะ
หนูยิ้ม ไปกราบคุณพ่อสิลูก คุณพ่อรักและคิดถึงหนูมากนะ
ไม่ค่ะ
หนูยิ้ม ไปกราบคุณพ่อ
ไม่ต้องกลัวพ่อนะลูก
ปล่อยหนู อย่ามายุ่งกับหนูค่ะ
หนูยิ้ม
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 bugaboo inter